กลับมาติดตามรายการกันต่อครับ DR Zooom in วันนี้นะครับ อยากจะชวนคุยหุ้น Ping An อินชัวรันส์นะครับ เป็นหุ้นในตลาดจีนนะครับ น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปคุยกันกับคุณฐกฤต ชาติเชิดศักดิ์นะครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบล.กรุงศรีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ามาคุยตัว Ping An กันนะครับ ปัจจุบันนี้ Ping An เขาทำธุรกิจอะไรบ้างครับ
ตัว Ping An อินชัวรันนะก็เป็นกลุ่มบริษัทนะครับการเงินครบวงจรที่ใหญ่ที่สุดนะครับในจีนนะครับซึ่งตัวธุรกิจหลักของเขาเนี่ยก็คือประกันชีวิตและสุขภาพนะหรือว่า Life and Health Insurance นะครับอันนี้เนี่ยสัดส่วนรายได้ประมาณ
ครับ อืม ครับ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของรายได้รวมนะก็คือเกือบหนึ่งในเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ประกันนะประกันวินาศภัยนะครับอันนี้สัดส่วนรายได้เนี่ยนะครับก็อาจจะประมาณ
อืม ครับ
ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็พวกธนาคารนะธนาคารประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วรายได้อื่นๆนะครับก็จะมีพวกลงทุนพวก Health Tech FinTech นะครับประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อา
ครับ
ครับโดยรวมอันนี้คือเบอร์หนึ่งของตลาดจีนณตอนนี้เลยถูกไหมครับ
ใช่ครับใหญ่ที่สุดในจีนแล้วฮะ
อืมความแข็งแกร่งของเขานี่อยู่ที่ไหนบ้างครับแบรนด์หรือว่าอะไรยังไงครับ
คือจุดแข็งของเขาเนี่ยนะครับผมคิดว่ามีประมาณสี่เรื่องนะครับ
ครับ
หนึ่งนะครับคือฐานลูกค้าเนี่ยแข็งแกร่งนะครับคือลูกค้าเนี่ยในจีนเนี่ยนะครับอ่าจริงๆเนี่ยมีค่อนข้างจะเยอะนะลูกค้ารวมทั้งหมดเนี่ยประมาณสองร้อยล้านรายเลยนะสองร้อยล้านราย
อืม ครับ ครับ
นะครับซึ่งทางบริษัทเขามีข้อมูลเชิงลึกด้านสุขภาพด้านการเงินและพฤติกรรมอันนี้ผมว่าเป็นจุดแข็งของ Ping An
อืม
แล้วก็เทคโนโลยีนะที่สองนะผมว่าบริษัทเนี่ยลงทุนพวก เอ ไอ พวก Blockchain Cloud นะครับพวก Big Data ค่อนข้างจะเยอะซึ่งถือว่ามีใช้การใช้เงินลงทุนมากกว่าบริษัทประกันอื่นๆนะครับอันที่สามเนี่ยก็คือตัว Integrate Financial Ecosystem เนี่ยผมว่า ด้วยภาพของบริษัทเนี่ยนะครับมีการให้บริการ Ecosystem เนี่ยค่อนข้างจะครบวงจรนะครับแล้วก็บริหารต้นทุนแล้วก็ข้อมูลค่อนข้างจะดีครับ
ครับ อืมครับแบบนี้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาผลประกอบการเขาเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
คือจริงๆถ้าดูจากในรูปเนี่ยจะเห็นได้ว่าภาพของทิศทางการเติบโตของกำไรนะผมว่ายังเห็นการเติบโตค่อนข้างดีนะครับอุตสาหกรรมของจีนจริงๆดีแต่บริษัทเนี่ยก็โตดีนะครับ
ครับ
คือมอง outlook เนี่ยอย่างปีนี้เนี่ยนะครับกำไรสุทธิเนี่ยนักวิเคราะห์นะครับในตลาดก็ประเมินประมาณ net income ประมาณ หนึ่งจุดสองแปด แสนนะครับเหรียญนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยโตไป
อืม
หนึ่งแสนสี่หมื่น
ครับ
นะครับช่วงที่ผ่านมาก็เห็นการเติบโตนะแต่อาจจะเห็นภาพของ ตัวการเติบโตในช่วง สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ เนี่ยโตดีเพราะว่าบริษัทเนี่ยนะครับมีภาพของกำไรที่ฟื้นจากช่วง
อืม
ประกันเนี่ยนะครับมันขายดีช่วงหลังโควิดครับแล้วก็ผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยนะครับมันดีขึ้นนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาครับ
ครับ ครับอ๋อ อา อาแล้วทุกวันนี้ตลาดประกันในจีนนี่ยังยังโตอยู่ไหมครับแล้วโตมากน้อยแค่ไหนพอมีตัวเลขไหมครับ
จริงๆอุตสาหกรรมประกันในจีนเนี่ยปีผมอิงตัวเลขปีที่แล้วละกันนะถ้าดูจากในรูปเนี่ยนะครับก็โตเนี่ยประมาณอ่าเรียกได้ว่า หนึ่งจุดสาม แสนล้านหยวนนะครับซึ่งถ้าเทียบเนี่ยนะครับธุรกิจประกันนะครับในช่วงในอดีตเนี่ยจะโตประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งถ้าอิงตลาดเนี่ยเขาประเมินว่าจะโตประมาณ
ครับ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้
อืม
นะครับซึ่ง Ping An เนี่ยผมคิดว่าการเติบโตนักวิเคราะห์เนี่ยประเมินโตมากกว่าตลาดนะซึ่งเขาคาดกันส่วนใหญ่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมครับแล้วธุรกิจอื่นล่ะครับพอจะเป็นตัวความหวังในการสร้างการเติบโตเพิ่มเติมได้อีกมากน้อยแค่ไหนมีตัวไหนเป็นไฮไลท์ที่เราอยากจะนำเสนอบ้างครับ
จริงๆผมว่าธุรกิจธนาคารของ Ping An ก็ถือว่าเห็นทิศทางการเติบโตที่ดีนะคือสัดส่วนรายได้ประมาณเกือบ
อืม
สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ถ้าไปดูเนี่ยนะครับตัว
ครับ
Ping An เนี่ยเขาเป็นเจ้าของ Ping An แบงก์ซึ่งเน้นลูกค้ารายย่อยนะหรือ retail bank ของจีนนะครับซึ่งสัดส่วนเนี่ยนะครับเน้น
ครับ
retail มากกว่ารายใหญ่นะครับภาพตรงนี้ผมว่า
อืม
ทิศทางการเติบโตในฝั่งของธนาคารเนี่ยนะครับจริงๆก็ยังเห็นทิศทางการเติบโตนะครับ
ครับ
อ่าโอเคปีนี้คนก็จะถามว่าเอ๊ะความเสี่ยงจากภาคอสังหาของจีนเนี่ยนะมันกระทบกับ
อาใช่ๆ
กับธนาคารหรือเปล่านะครับพี่บอยนะซึ่งก็ถือว่าเป็นประเด็นนะเพราะว่าภาคอสังหาของจีนแล้วก็หนี้เสียเนี่ยอาจจะกระทบนะแต่ต้องยอมรับว่า
อืม
Ping An เนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปว่าลูกค้าของเขาเป็น retail นะกระทบแค่บางพอร์ตนะครับแล้วก็ตัว Ping An แบงค์เข้าไปดูไปดูเนี่ยในไส้ในเนี่ยมีการบริหารสินเชื่ออย่างรัดกุมนะครับ exposure ต่อภาคอสังหาเนี่ยถือว่าน้อยกว่าธนาคารรัฐใหญ่ๆค่อนข้างจะเยอะดังนั้นเนี่ยประเมินผมว่าผลตรงนี้ผมว่ากระทบจำกัดครับ
ครับ อืมครับเห็นว่าลงทุนเรื่องของ เอ ไอ ในการพัฒนาความสามารถในการแข่งขันของตัวเองอยู่เรื่อยๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับด้วยภาพของธุรกิจนะครับที่เน้นทั้งประกันชีวิตสุขภาพประกันทรัพย์สินธนาคารเนี่ยนะครับมีการลงทุนนะครับบริษัทเนี่ยลงทุน เอ ไอ ประเมินความเสี่ยงด้านการขายการบริการนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าไปดูไส้ในเนี่ยครับ
อืม
Big Data Analytics ของเขาเนี่ยนะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเท่าที่ดูทางบริษัทเนี่ยแนวโน้มก็คือพยายามใช้เพื่อวิเคราะห์ข้อมูล
อืม
cross sell พวกสินค้านะครับแล้วก็ตัว
ครับ
Health Tech เนี่ยผมว่าภาพของการใช้ทั้งตัว Good Doctor Smart Hospital นะครับตรงนี้เป็นเครื่องเขาเรียกว่าเป็นตัวตัวแปรสำคัญทำให้ตัว
อืม ครับ
บริการของเขาเนี่ยครบวงจรในในฝั่งของตัวแอปพลิเคชันที่บริษัทเขาลงทุนครับ
อืม อืมจริงๆตลาดจีนเนี่ยผมไปดูโครงสร้างประชากรคนจีนก็จะเริ่มอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันเนี่ยนะครับอันนี้มันจะกระทบกับธุรกิจเขาไหมครับ
อันนี้จริงๆเป็นปัจจัยบวกนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าปัจจัยที่ทำให้ประกันชีวิตโตเนี่ยก็คือชาวจีนเนี่ยนะครับช่วงหลังๆเนี่ยนะครับทั้งในฝั่งของคนรุ่นใหม่นะครับคนวัยกลางคนเนี่ยเขามีการวางแผนการเงินมากขึ้นนะครับก็เลยมีการซื้อประกันมากขึ้น
อืม ครับ อืม อืม
แล้วก็สังคมผู้สูงอายุนะเร่งตัวขึ้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นปัจจัยทำให้ตัวยอดซื้อประกันเร่งขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือระบบสวัสดิการของรัฐเนี่ยยังไม่เพียงพอนะครับคนก็หันมาทำประกันกันมากขึ้นครับ
ครับ ครับ อืมอ่าโอเคอันเนี้ยมันเป็นบริษัทประกันเป็นสถาบันการเงินของของจีนนะครับถ้าลองเปรียบเทียบกับบ้านเราเขามีเขามีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกันยังไงเอาเอาแบบเหมือนแบงก์บ้านเราหรือประกันบ้านเราเนี่ยบางคนก็เลยถามไงว่าฉันจะต้องไปต่างประเทศทำไมในเมื่อมันก็มี choice ให้เลือกในเมืองไทย
ครับ คือในส่วนของสัดส่วนรายได้อย่างที่ได้เรียงไปนะตัว Ping An เนี่ยนะประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาจากประกันชีวิตและประกันสุขภาพนะซึ่งสัดส่วนในฝั่งของแบงก์บ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือพอร์ตนะครับจะเป็นสินเชื่อนะตัวพอร์ตประกันชีวิตเนี่ยสัดส่วนเมื่อเทียบกับพอร์ตสินเชื่อเนี่ยนะครับอาจจะแตกต่างนะแต่ตัว
อืม ครับ ครับ
Ping An เนี่ยพอร์ตประกันเนี่ยเกินเกือบครึ่งนะครับแล้วก็ธนาคารแล้วก็จุดสำคัญคือการลงทุนด้านเทคโนโลยีเนี่ยอ่ะตรงเนี้ยแบงก์ไทยหลายแบงก์ก็มีการลงทุนนะแต่ตัวตัว
อืม ครับ
Ping An เนี่ยผมว่าเขามีการลงทุนนะครับซึ่งตรงนี้มันจะทำให้ภาพของตัว Ecosystem แล้วก็ในฝั่งของตลาดจีนเนี่ยผมว่าจริงๆ potential การเติบโตมันยังมีทั้งในฝั่งของสังคมผู้สูงวัยนะเทียบกับบ้านเราประชากรเนี่ยโอเคไซส์อาจจะเทียบกันไม่ได้คือของจีนมันเยอะครับ
อืม ครับครับ อืม แต่ถ้าไปเทียบพวกตัวเลขทางการเงิน พี อี Price per book อะไรก็อาจจะไม่ได้หนีกับเรามากแบบนั้นหรือเปล่า
ถ้าดูในภาพนี้แล้วกันนะครับผมเทียบให้ดู peer เลยแล้วกันนะครับ
อืม
ตัว พี อี ของ Ping An เนี่ยจะตกประมาณ หกจุดสองสี่ เท่าปี สองพันยี่สิบห้า นะ
ครับ
ผมขอเทียบตัวทั้งโลกเลยแล้วกันนะทั้งโลกเนี่ย
อืมโอเค
พี อี เขา สามสิบห้า เท่านะครับพี่บอยถือว่า
โอ้โห
Ping An เนี่ย พี อี ถูกนะครับ
เออเออ
อ่า regional เนี่ย regional เนี่ยสามสิบห้า นะครับอ่าซึ่งผมว่าถ้าเทียบกับบริษัทอื่นๆในกลุ่มของจีนเนี่ยซึ่งทำธุรกิจคล้ายๆกันเนี่ย Ping An เนี่ยผมว่าอยู่ในระดับเรียกได้ว่าท้ายๆเกือบท้ายตารางครับ
ครับ
พี อีก็ถูกกำไรโอเคอาจจะไม่ได้โตเยอะสุดแต่ระดับการเติบโตเนี่ยอย่างปีนี้นักวิเคราะห์คาดโต
อืม อืม
สี่สิบหก ปีหน้าโอเคคาดโต
อืม
เก้าจุดเจ็ด เนี่ยผมว่าก็ถือว่าอยู่กลางตลาดนะฮะแต่
อา
พี อี เนี่ยถือว่าเด่นครับ
อา ปันผลอาจจะไม่ได้ดีเท่าบ้านเราเพียงแต่ว่าเขามี growth มามาเติมในขณะที่สถาบันการเงินบ้านเราอาจจะไม่ค่อยเห็น growth เท่าไหร่แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยครับนะเพราะถ้าดู
อืม
growth การเติบโตเนี่ย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าสูงมากนะครับแล้วก็อาร์
อืม
โอ อี เนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Dividend Yield อย่างที่พี่บอยบอกก็คืออาจจะไม่ได้เด่นเพราะว่า
ครับ
Ping An เนี่ยเขาจ่าย Dividend แค่ สองจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมโอ้แต่ สี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของการเติบโตปีนี้มันมันคงเป็นกำไรที่คงไม่ได้เห็นบ่อยๆหรือเปล่าหรือว่ามันมีอะไรพิเศษขนาดนั้นทำไมปีนี้โตเยอะจังเลยครับ
โอเคก็คือตัว Ping An เนี่ยปีนี้นะครับตลาดหุ้นจีนเนี่ยถ้าไปดูนะอย่างหุ้นฮ่องกงเนี่ย year to date ขึ้นมา ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะตรงนี้มันทำให้พอร์ตเงินลงทุนของเขาเนี่ยโตนะครับแล้วก็ยอดในฝั่งของการสมัครในฝั่งของประกันเนี่ยมันเร่งขึ้นแล้วก็ฐานปีที่แล้วต่ำด้วยทำให้เห็นการเติบโตของกำไรเนี่ยสูงแต่ถ้ามองปีหน้านะเป็น
ครับ อ๋อ อืม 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 อืม
new normal เนี่ยนะครับคาดการณ์การเติบโตของกำไรเนี่ยผมว่าระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าดูดีนะครับ
ครับ ก็คือถ้าใครมองว่าตลาดหุ้นจีนมีแนวโน้มสดใสเนี่ยจะลงทุน Ping An ก็ได้เพราะว่าเขาก็ได้ประโยชน์จากการขึ้นของของตลาดหุ้นในฮ่องกงในจีนด้วยเช่นกันแบบนี้ถูกไหม
ถูกครับเพราะว่าพอร์ตการลงทุนเนี่ยนะครับก็มีทั้งฝั่งจีนกับฮ่องกงซึ่งปีนี้นะครับพอร์ตการลงทุนเนี่ยที่ล้อตามตัวดัชนีอย่าง
อืม อืม
ซี เอส ไอ สามร้อย หรือฮั่งเส็งเนี่ยนะครับปีนี้
ครับ ครับ
return เป็นบวกครับ
อาแต่กลับกันคือถ้าถ้าตลาดเขาร่วงก็ก็โดนเหมือนกัน
ถูกต้องครับนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะของในตัวพอร์ตนะครับที่
อืม เออ
ตัวประกันที่เขาเอาเงินมาลงทุนครับ
ครับ ครับ
ครับ
โดยรวมคุณฐกฤตมองว่า Ping An น่าจะเหมาะกับนักลงทุนในสไตล์ไหนลักษณะไหนต้องคาดหวังอะไรบ้างครับ
จริงๆเมื่อกี้เห็นด้วยกับพี่บอยนะก็คือ คนที่สนใจนะครับมองบวกกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนนะซึ่งปีนี้อย่างที่ได้เรียนไปว่า return ของตัวตลาดหุ้นเนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็ตัวราคาหุ้นเนี่ยนะคนที่สนใจก็คือเป็นสาย
อืม
trading เนี่ยผมว่าก็เหมาะนะเพราะว่าถ้าดูเนี่ยราคาหุ้นตัว Ping An เนี่ยนะครับรหัสย่อมันคือ สองสามหนึ่งแปด เอช เค นะครับราคาหุ้นเป็นภาพ
ครับ
sideway up นะครับคือแนวรับเนี่ยจะอยู่แถวๆ
อืม
สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบห้าจุดสี่ นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยมันจะมี upside ประมาณ สี่สิบเก้าจุดห้า ก็
อืม
มี gap ในการเก็งเก็งกำไรนะซึ่งตัว
ครับ
ดี อาร์ เนี่ย Ping An แปดสิบ คล้ายๆกันนะอ่า pattern คล้ายๆกันเลยคือเป็น
ครับ
sideway up นะก็เหมาะสำหรับคนที่ลงทุนระยะสั้นแล้วก็เน้นตลาดจีนฟื้นตัวกับจีนแล้วก็ต้องการกระจายความเสี่ยงไปลงทุนบริษัทประกันที่อยู่ในประเทศจีนครับ
อืม อืม ครับ ครับขอเป็นความรู้หน่อยสิครับปกติสมมุติว่าเราเราจะลงทุนแบบเก็งกำไรในในหุ้นที่มี ดี อาร์ เนี่ยเราควรดูกราฟของตัว ดี อาร์ ไปเลยหรือว่าไปดูของตัวแม่จะดีกว่ากันนะ
จริงๆดูประกอบนะแต่ผมคิดว่าดูตัว ดี อาร์ ดีกว่านะครับตัว
อืม
ดี อาร์ นะครับเพราะว่าแต่ละ ดี อาร์ เนี่ยสมมติบางค่ายออกมาเนี่ยนะครับ สภาพคล่องแล้วก็ตัว pattern เนี่ยจริงๆอ่ะมันล้อไปทางเดียวกันแต่ผมคิดว่าดูตัว
อืม
ดี อาร์ ไปเลยดีกว่านะแนวรับแนวต้านครับ
อืม อืม อืมอืมครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจข้อมูลเรื่องของการลงทุนใน ดี อาร์ นะครับทางกรุงศรีมีข้อมูลอันนี้ให้กับนักลงทุนอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับก็สำหรับลูกค้าที่เปิดพอร์ตการลงทุนกับทางหลักทรัพย์กรุงศรีนะเราก็จะมีการออกบทวิเคราะห์ตัว ดี อาร์ Playbook นะครับก็จะเป็นการออกบทวิเคราะห์หุ้น ดี อาร์ เนี่ยนะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์นะฮะอันนี้ก็สำหรับคนที่เป็นลูกค้าครับ
อืม ครับ อ่าโอเค Ping An Insurance นะครับเป็น Playbook ประจำสัปดาห์นี้ของทางบล.กรุงศรีนะครับใครที่เป็นลูกค้าก็ไปอ่าน ดี อาร์ Playbook ได้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณฐกฤตนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ